ตอนเปิดกล้องค้างมันก็ไม่ขึ้น โดนอยู่ครับโดนอยู่ครับโอ้ย โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้โหโอ้โห ใหญ่ไม่ใหญ่ดูดิ โอ้โหดูมือผมกับปลาพี่น้อง สวัสดีครับ วันนี้จะมายิงปลาสะของปู่ <laughs> อ่าประเด็นคือ มีคนสั่งปลาปู่ไว้สองตัว เอาตัวใหญ่ๆ มันจะมีตัวใหญ่อยู่ในสระแต่ว่า ปู่แกไม่อยากเอาแหลง แกเลยให้ผมเอา เชือกหมวกนี่ เก็บมันเลย เดี๋ยวมันจะโผล่ขึ้นมามันจะมีตัวใหญ่ๆอ่ะ ประมาณเกือบสองกิโลนะมั้ยปลานิล ตรงนั้นก็จะเป็นปลานิลรุ่นประมาณฝ่ามืออย่างเงี้ย เดี๋ยวมาลุ้นดูกันว่ามันจะมีโผล่ขึ้นมาให้เห็นไหมเพราะว่าผักผักผักตบก็ค่อนข้างจะเยอะมันจะมีช่องอยู่นิดๆหน่อยๆถ้าดูมันไม่ขึ้นยังไงเดี๋ยวเราเอาหัวอาหารล่อมัน จัดไปครับ ลุ้นดูกัน ปลามันเคยแล้วมันเคยโดนยิงเพราะว่าน้ามายิงวันนั้น กะจะยิงเอาปลานิลใหญ่นั่นแหละ แต่ยิงไม่โดน <laughs> แกยิงไปหลายทีบอกพ่อบอกว่าแกยิงไปหลายทีอยู่ ปลามันเลยตื่นๆนะครับ แต่ก่อนนี้มันขึ้นแบบขึ้นหัวเลยแหละ เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยขึ้นแล้วเดี๋ยวไปเอาหัวอาหารมาล่อมันดูกันพี่น้องไม่ได้เรื่องไหมเนี่ย ฮะ นี่เป็นหัวอาหาร เดี๋ยวต้องเอาอันนี้ล่อมันดู มันต้องขึ้นแต่ว่ามันจะขึ้นแบบเปรียวหรือเปล่า หรือว่าตัวใหญ่มันจะขึ้นไหมลุ้นดูกันลองดูครับ โอ้โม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  เงียบใจลอยป่ะ พอมันขึ้นมาปุ๊บมันหลบปั๊บปุ๊บปั๊บเลยนะ ไม่เห็นปลาขึ้นเลย เริ่มมาแล้วครับเริ่มมาแล้ว เฮ้ย ปกตินี่มันจะขึ้นบุ้มบั้มบุ้มบั้มเลยเนี่ย อันนี้ทำไมมันเงียบปิดเลยอะ ปลามันตื่นตื่นยังไงไม่รู้นะ ยากแล้วไม่ใช่ง่ายแล้วเนี่ย พอมันขึ้นมาปุ๊บมันหลบปั๊บหลบปั๊บเลยนะ เอาหัวอาหารหย่อนลงไปมันก็ขึ้นมากินอยู่แต่ว่ามันที่ขึ้นไว ขึ้นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเหมือนปลาตะเพียนขึ้นกินน้ำมันไม่ขึ้นลอยหัวเหมือนแต่ก่อนนั้น คราวก่อนที่มากับน้องพอสที่เอาหัวอาหารโรยมันจะขึ้นแบบ ให้เห็นตัวเห็นหัวเห็น ไอเห็นหมดเลยอะว่ามันตัวไหนตัวเล็กตัวใหญ่อะ แต่วันนี้ดูมันขึ้นแบบ มันตื่นตื่นอะ เพราะว่ามันเคยโดนยิงแล้ว นี่มันเริ่มมาแล้วนะฮะ ลุ้นดูกันว่าตัวใหญ่มันจะเผยโฉมให้เราเห็นไหม อืม ไม่ยากไม่ง่ายแล้วนะครับไม่ง่ายแล้วนะ อุ้ยไม่ใช่ตัวนี้บ่ บุ๊บเลย แต่ทำไมมันเปรียวจังเลย มันจะตัวเล็กที่ว่าขึ้นหัวเลยนะ เนี่ยแบบนี้ต้องยิงไวๆ ถ้าเห็นมันโผล่ขึ้นมานี่ต้องยิงไวเลยอ่ะ แต่ประเด็นสำคัญคือ ปลามันจะขึ้นให้เห็นไหม ไม่ยากไม่ง่ายแล้วนะครับไม่ง่ายแล้วนะ นี่ไม่ใช่ตัวนี้ป่ะ บุ๊บเลย แต่ทำไมมันเปรียวจังเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้วไปแล้ว แป๊บเดียว ใช่เลยเมื่อกี้นะ เห็นขาวๆ หมดแต่เปิดกล้องนี่แหละ เดี๋ยวมันต้องขึ้นมาอีกครับ ใช้โบโบ เอ้ามันจะไม่ขึ้นจริงๆเลยได้ยังไงเนี่ย มีแต่ตัวเล็กขึ้นนะ ตัวใหญ่ที่เคยเห็นมันก็ไม่ขึ้น เราจะเอาตัวใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นตัวเล็กเราไม่ยิงนะ เราไม่เอาเราก็ไม่ยิง โอ้ย ไม่มาโผล่อยู่ตรงนี้ ถ้ายิงเลยเมื่อกี้นี่ได้ยิงแล้วนะ ห่วงแต่เปิดกล้องนี่แหละพี่น้อง โชว์ขึ้นอยู่นะแต่ว่ามันขึ้นอยู่ข้างฝั่งนี้ ตอนเปิดกล้องค้างมันก็ไม่ขึ้น โดนไหม เงียบว่ะ โดนอยู่ครับโดนอยู่ครับโอ้ย โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้โหเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วโอ้ยเห็นบาดมือเลย ตัวใหญ่อะ เห็นไหมว่าแล้วมันขึ้นอยู่ นานๆจะขึ้น โดนแล้วโดนแล้ว โอ้เห็นเงียบปิดอะนึกว่าไม่โดน โดนยังไงไม่รู้เนี่ยฮึกแล้วฮึกแล้ว ตัวเดียวนี่ก็เอาแล้ว โอ้ยยิงยังกับปลาน้อยอ่ะ เขาก็เรียกยิงเอาตัวใหญ่เนี่ยว่ะ นอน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 ไปอ่ะ ยังคักวะแหงคัก
เขาจังเลย
เฮ้อเถอะ เทนมันขึ้นมาตัวซี่เข้มก็เข้าเลย เนี่ยของแท้ เห็นหางแล้วพี่น้องโอ้โห เห็นแต่เข้มเข้ม โอ้โหยังแรงอยู่ครับยังแรงอยู่ครับ โอ้โหนี่แหละของแท้ โอ้รอตั้งนาน โอ้ยระดับ มันคนละคนกันยิงนะ มันคนละคน มันต้องเอกไดวิ่งนี่ยิง
เนี่ยก็ได้
ป๊อดตัว ใหญ่ไม่ใหญ่เงา เห็นแต่แวบๆอ่ะ ลั่นไปโอ้โหพี่น้อง
เนี่ยว่า
เป็นยังไง
ขับบ้างบ่อีก
โอ้โห ใหญ่ไม่ใหญ่ดูดิ โอ้โหดูมือผมกับปลาพี่น้อง อ้าว สองโลตัวนี้มีสองโลแน่นอน โอ้ระวัง ระวังต่อ ปูเป็นไงปูนี่ ปูพ่อผมครับ ตัวใหญ่บ่ คงแห
เนี่ย
ลั่นไปบัดเดลดิโป้เลย
หก หกตัวรุ่นเนี่ย
เหลืออยู่หกตัว
อืมหกตัว
อืม ปู่บอกพ่อบอกว่าเหลืออยู่หกตัว
อืม
วันนั้นน่าเคยยิงไปสามทีแล้วมันไม่โดนมันก็เลยแบบเปียวๆโอ้โหเมื่อกี้สายหลีดดึงนึกว่ามันจะไม่ดึงแรงขนาดนี้ปลาสะ ตัวมันใหญ่เนาะ
<laughs> นิดมือเลยนี่
ดีนิ้วไม่ขาด
อ้าตัวตัวใหญ่ไปเลยก็ดึงขึ้นมาได้ยังไม่ขาดกว่า
โอ้ย คนละคนกันก็ยังมา
บ่ซ้ายมันน่ะ
เอาตักเอา นี่เอาออก เอา <laughs> คักบอ
น่ะอีขาดเนาะ
นี่คันยังหัวไส้พีอ่ะร้อยปอนด์คุณน่ะ นี่ก็ดึงนี่ออกหน่อยมียังก็ดึงนี่ออกจูด
ไอ้สมง่ายบ่ง่ายเนาะ
เอายกไปพันยา สั่งกิโลมึงดูไป <laughs> สองโลป่ะ
บ่อยู่หรอกเนาะท้อง
บ่อยู่เนี่ย <laughs> เห็นไหมผมบอกแล้วว่ามัน ใหญ่จริงปลาที่นี่มันไม่ใช่ตัวเล็กๆนะ
บางนั้นได้ปีนึง
<laughs> ไม่คิดว่าจะมีปลาใหญ่อะสิ ไปเดี๋ยวไปชั่งดูปลากันครับ นี่กิโลนะชั่งดู <laughs> สองโลสี่ขีดพี่น้องเอ๋ย
นี่
บอกแล้วว่ามันเกินย่อบ่ฮอดช่องโลสี่ช่องโลสามหรอ
ต้องทำ
อืมอืม สองกิโลสามขีด <laughs> วันนี้ยักษ์ ใหญ่ใหญ่มาฮือมา เห็นไหม สุดยอดเลี้ยงไม่ได้มันใหญ่ไปนี่กู
หืม นี่ปีป่าเลยเนี่ย
เออปลานี่ปีกว่าพ่อบอก
ปี
มีแต่คน มีแต่คนถามว่าเลี้ยงปลายังไงให้ใหญ่ขนาดนี้เพราะว่าที่เนี่ย ที่หมู่บ้านเนี่ยเขาเลี้ยงกันก็มีแค่รุ่นฝ่ามือใหญ่สุดก็กิโลนึงประมาณเนี้ยเออเดี๋ยวนี้แม่แกปลูกไว้เออแม่แกปล่อยไว้ใหญ่จริงนี่ต้องถามยายออนต้องถามแม่ผมนี่ ของแท้
เลี้ยงได้ปีหนึ่งแล้ว
ปีนึงแล้วเนี่ย ปีกว่าป่ะ
ปีป้ายแล้ว
เออ
อืม
แต่ทางเรียบอะไรเหรอเอาไปไปค่ายเบิดแล้ว
อืมค่าไป สิบกว่าตัวเก็บหอสาวตัว
อืม
แล้วเลี้ยงนี่เลี้ยงห้าหกตัวนี่
รุ่นใหญ่นะเรียกอยู่แค่นี้
อืมนั่นรุ่นน้อยเพิ่น
อ่าอ๋อ เออเหลือห้าตัวผมยิงไปตัวหนึ่งแล้วก็เอาตัวเดียวนี่แหละเพราะว่ามันไม่ขึ้นแล้วแหละเพราะว่ามัน มันเปรียวอ่ะเพราะว่าน้าแกมายิงไปสามทีแล้วมันไม่โดนไง <laughs> มันกลัวเวลาเราแอบยิงมันเมื่อกี้ก็แอบแอบขึ้นนี่เห็นหลังมันหน่อยเดียวผมก็ กดไปโดนตอนแรกนึกว่าไม่โดนนี่เงียบๆ <laughs> จัดไปพี่น้อง จบภารกิจนะ ตัวใหญ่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 จริง โอเค นี่นะครับ ฉมวกยิงปลานะกับแว่นตายิงปลาบนบก ใครสนใจสั่งได้นะครับที่ร้านเอกไดวิ่งมีจำหน่าย ไม่ว่าอุปกรณ์ยิงปลาบนบกหรือใต้น้ำนะ โทรมาได้ครับศูนย์ แปด แปด สี่ เก้า เจ็ด สี่ หก เจ็ดจัดส่งทั่วไทยนะครับจัดไป